ครับนี่ฮะ
อยากกิน
ช่วงเวลาที่รอคอยกันฮะยืนกันมืดตึ๊บเลยฮะ
มาขาหนูมา
พี่น้องเคย มามาตรงนี้ครับใน มาแล้วดีใจไหม
แม่ปอยมาแล้ว
ดีใจไหม เดี๋ยวต้องทำไงนะหนูต้องทำไงกอดใช่ไหม จุ๊บด้วยไหมจุ๊บจุ๊บด้วยไหมจุ๊บจุ๊บแก้มไหม จุ๊บจุ๊บนะครับทุกท่านครับ นะครับก็ จริงๆว่าใช้ดัมมี่เป็นตากล้องให้ ปรากฏว่าผมต้องช่วยตัวเองแล้ว
ใช่แล้วดูท่าเดินดูท่าเดินก็รู้
อืม อืมอ่ะ
ครับครับ
อ่ะถ่ายหน่อยเพื่อนพยายามจับภาพเราหน่อย เอาอย่างนี้อย่าอย่าอย่าสายนะดำมีโอกาสเดียวเนอะ นิ่งๆนะมือนิ่งๆเด้อ
อ้วนแล้ว
มือนิ่งๆเด้อมือนิ่งๆเด้อ
ไอ้กลวยก็อ้วนแล้ว
ถ่ายที่นี่เดี๋ยวให้เพื่อนพระเอกอยู่นี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กลับกล้องก่อนดิ อ่าได้แล้วเอา
เออ ไปถ่าย เดินเข้ามาข้างในหน่อยน้องเข้ามาข้างในหน่อย เข้ามาอะไรหล่นอะไรอะไรใครหล่นเนี่ยเมื่อกี้อะไรใครหล่น อะไรใครหล่น
รองเท้ารองเท้า
เอาไปลูกลูกสาวอยู่ไหน
ครับ ครับยินดีด้วย
อ่าปล่อยลูกเขาเลยอ่าถือให้เขาหน่อย
ยินดีด้วย
ใช่ไหม
แล้วแม่หนูไหม
ไม่เป็น ทุกท่านครับ ผมคงต้องถ่ายแบบนี้เนาะ เพราะแสงมันไม่เห็น อ่ะโอเค ภารกิจฟิชโชผมก็ น่าจะเสร็จสิ้นแล้วครับนี่ รอมาได้เกือบสี่ชั่วโมง นะครับอันนี้เป็นคนใหม่เลยนะเนี่ยนะเจ้าเปลี่ยนไปเยอะเลย นะครับทุกท่านครับ ครอบครัวเขา ไม่รู้จะบรรยายไงดีลูกเขาก็กอดแน่นเลยฮะอ่ะแม่กลับจากการทำงานแล้วนะฮะ นะครับ นี่ฮะทุกท่านครับภาพบรรยากาศนี้ที่ผมบอกว่าผมรอมาตั้งหลายชั่วโมง นะ อืมคิดถึงไหมคิดถึงไหมถามเลย
หาเสื้อเปลี่ยนเลยเด้อนะ
อืม สิบสี่เดือนที่รอคอยนี่นะครับผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงไม่รู้จะใช้คำไหนบรรยาย สิบสี่เดือน ให้ยินดีด้วยไว้น้อง เนาะยินดีด้วยไว้น้อง สิบสี่เดือนเนาะ ตั้งแต่ตุลาคม เนาะนี่ครับชมหน้าผู้บริสุทธิ์ครับทุกท่านที่ต้องไปโดนชะตากรรมอะไรก็ไม่รู้ มีเงินประกันตัวก็ประกันไม่ได้นะฮะเพราะว่ามันเป็นคดีที่ค่อนข้างจะร้ายแรงนะครับอันนี้
กอดแม่
ดูลูกเขาเลยครับกอดแน่นเลยฮะลูกเขาลูกสาวเขากอดแน่นเลยฮะเนี่ยล็อกคอเลยฮะ เนาะ ก็อันนี้เป็นเป็นน้ำตาความดีใจนะครับไม่ได้เสียใจดีใจที่กลับมาคืนสู่ครอบครัวใหม่ ผมก็บอกน้องกันไปแล้วว่ายังไงก็ใช้ชีวิตให้คุ้มแล้วกันน้องเลย แต่มันยังไม่จบนะพิมพิพา มันยังมีชั้นอุทธรณ์ไม่รู้เขาจะอุทธรณ์ไหมนะเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงเนอะ แต่ในระหว่างนี้เจ้าสบายก่อนสบายตัวก่อน เนอะ แต่สวยขึ้นนะอ่ะชมเชยให้ก่อน นะในความมืดมันก็มีความสว่าง ทุกท่านครับพิมนิพาเข้าไปครั้งแรกนี่ขอโทษนะครับน้ำหนักเท่าไหร่
เจ็ดสิบกว่า
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่
หกสิบสี่
หายไปสิบโลเหมือนกันครับท่านนะครับอ่านะครับ นี่ฮะ
โอเคแล้วก็
อิ่มใจครับป้านี้ครับ
ดีใจกับครอบครัวด้วยเนาะอืม
ผมขออนุญาตถ่ายทำไม่เป็นไรครับน้องเขาคงไม่ว่าขออนุญาตเนอะนะครับป้านี้คุณยายไรนะครับทุกท่านดูเด็กครับเด็กเกาะแม่แน่น เขาคิดว่าเจ้าไปทำงานต่างจังหวัด ไหนบอกจะจุ๊บไงเดี๋ยวบอกจะหอมไงไหนหอมหรือยัง หอมหรือยังหอมแม่ยังหอมแม่ดิ หอมแม่ดิหอมแม่ดิหอมแม่ดิ
เออ
โอ้ยนั่นแหละเว้ยเฮ้ย
โอ้ได้นอนก่อนแล้วคืนนี้เออ
โอ้ยเอาละเว้ยเฮ้ย โอเคผมคงไม่ถ่ายนานนะครับทุกท่าน
ครับก็ให้
เอาแค่ว่าภาพบรรยากาศที่น้องเขาออกมาแล้วแล้วก็ปลอดภัยแล้วผมก็สลายตัวสลายตัว นะครับสลายตัว นะอันนี้คุณพ่อเขานะครับเนาะ ก็คงจะมีการเดินทางกลับขึ้นไปที่บ้านไปพักผ่อนอาบน้ำก่อนเนาะ นะ แล้วก็
ดีใจด้วยนะครับดีใจด้วยนะครับดีใจด้วยเด้อดีใจด้วยจริงๆนะครับ
อ่ะเดี๋ยว เปลี่ยนกล้องใหม่ นะครับก็เนี่ยฮะเสร็จสิ้นครับภารกิจที่มานั่งเฝ้ากันอยู่ประมาณสี่ชั่วโมงรู้ไหมเขามาตั้งแต่สี่โมงเย็น โอ้โหแล้วเมื่อกี้เขาไปเช็คข่าวก่อนไม่มีชื่อนี้นะ อ้าวใจแป้วอีกแล้วผมไม่มีชื่อนี้
หนูก็นอนรออยู่บน
เออ
นอนตั้งแต่สามโมง
พี่ก็เลยเดินเข้าไปถามเจ้าหน้าที่ใหม่ทีบอกมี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  นะ ทุกท่านครับ นะน้องก็ได้รับอิสรภาพแล้วครับเนี่ยน้องผู้หญิงผมสั้นนั่นนะฮะได้รับอิสรภาพแล้วนะครับ ก็ดีใจกับเขาด้วย
อันนั้นเขาปล่อยอบรมโคกหนองนาเขาเป็นลูก
นะฮะ
อ่ากดหัวใจให้กับน้องปอยรัวๆเลยนะครับ
นะครับ นะเอาหัวใจอย่าอย่าส่งเกินสามดวงครับพี่พี่ป๊อก เอาแค่สามดวงครับอ่ะพี่ป๊อกลบไปก่อน อย่าส่งเกินสามดวงนะครับเอาแค่สามดวงพอนะครับ ทุกท่านครับสัญลักษณ์รูปเราอย่าส่งเกินสามดวงนะครับ นะฮะอ่านี่ครับ
แล้วจะไปไหนกันต่อครับเนี่ยไปโคราชเลยบ่
คงกลับกลับบ้าน
กลับโคราชเลยเนี่ย เออกลับบ้านที่สกลก่อนอ่าเอ้ย
เอออย่างนี้ มันจะมีเวลาอยู่ประมาณสามสิบวันที่เขาจะอุทธรณ์ไม่อุทธรณ์เรายังไม่รู้นะ
ค่ะ
ไปตั้งเฝ้ารอก่อน หรือจะกลับไปบ้านก่อนก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
แต่ยังไงไหนๆลูกมาแล้วให้อยู่กับยายสักวันสองวันก่อนแล้วไม่ต้องรีบไม่มีอะไรแต่ช่วงนี้รักษาตัวก่อนถนอมตัวหน่อยนึงอย่าออกไปไหนถ้าไม่จำเป็น
ค่ะ
เนอะแล้วผมได้ยินข่าวว่าที่หมู่บ้านกำลังรอต้อนรับคุณอยู่
ค่ะ
เขาจะผูกข้อไม้ข้อมืออะไรคุณนี่แหละตรงเนี้ย นะทุกท่านครับ อ่ะงั้นส่งน้องเขาก่อนแล้วกันมีอะไรค่อยคุยกันอีกทีแล้วกันนะน้องนะ
ยินดีกับน้องปอยด้วยนะครับบ๊ายบายครับยินดีกับน้องปอยแล้วก็ยินดีกับครอบครัวด้วยนะคร
อ่ะ ไปครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอ่า อัาเป็นของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับพี่วันปีนี้เลย
บ่ บ๊ายบายโชคดีโชคดีครับอ่ะเดี๋ยวให้เขาไปก่อนเออนะ
นะ
เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวเดินทางกันนะครับ
โอเคเดี๋ยวเราคุยกันต่อ นะสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เอฟซี อ่ะ
ปลอดภัยนะครับ
อ่ะไอไอตัวเล็ก
ฝากขอบคุณเขาด้วยนะคะ
bye bye เลยลูก bye bye ก่อน bye bye แม่หนูมาแล้ว แม่หนูมาแล้วนี่ครับนี่นะไป นะสวัสดีครับพี่สวัสดีครับไป
ขอบคุณมาก
อิสรภาพ
เดี๋ยวเราอีกนิดนึง
มาแล้วนะครับ ครับนะ ขอบคุณนะครับ
ทุกท่านครับ สมสมสมกับที่รอคอยครับทุกท่าน นะครับมารอกันตั้งแต่สี่โมงเย็นครับออกมาประมาณเกือบทุ่มหนึ่ง นะครับแล้วก็ ก็ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นชิ้นเลิศที่สุดสำหรับผม ต้องขอบพระคุณศาลท่านผู้พิพากษาเจ้าของสำนวน ขอบพระคุณท่านหัวหน้าศาลนะครับที่ ได้ให้ความเมตตากับน้องน้องปอย นะครับ เอ่อเรือนจำไม่ได้ที่ที่ใครจะอยากจะเข้ามานะครับ นะฮะ นะครับมันเข้าง่ายนะครับแต่มันออกยากจริงๆวันนี้ผมได้ทำความดีอีกชิ้นนะครับ ขับรถช้าๆนะครับอย่าไปขับเร็วเด้อ เออนะครับนะ นี่ครับขึ้นรถกันเป็นขบวนเลยครับนี่ นะครับ ขึ้นกลับไปบนภูเขาครับทุกท่าน กลับไปบนภูเขาครับ เมื่อกี้ผมเห็นเด็ก กอดแม่เขาแน่นเลยครับเด็กผู้หญิงเห็นไหมครับกอดลูกเขาแน่นเป๊บเลยครับ เขารอมานานนะครับเขาเข้าใจว่าแม่เขาไปทำงานต่างจังหวัด เมื่อกี้นี้ผมได้ถามเขาว่าอยากให้แม่ไปทำงานต่างจังหวัดอีกไหมเขาบอกว่าคดีเกี่ยวกับเรื่องของ เออ จะพูดแล้วมันจะโดนไหมครับคดีอย่างว่านะครับทุกท่าน ปริมาณเป็นเกือบพันนะเป็นพันนะ นะฮะ นะครับทุกท่านนะดีใจกับเขานะครับอวยพรกับชีวิตใหม่ของเขา อันนี้คือชีวิตใหม่ของเขา ผมบอกว่าเขาไปทำชีวิตใหม่ให้ดีกว่าเก่า นะครับ ไปทำชีวิตใหม่ดีกว่าไม่ใช่ว่าเขาทำผิดนะครับวันนี้ศาลได้มอบความเป็นธรรมให้เขา วันนี้เขาพ้นผิดแล้วนะครับเขาเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับวันนี้เขาได้กลับไปคืนสู่ครอบครัวเขา ผมก็ดีใจนะพูดไม่ออกบางทีก็เหมือนจะพูดดูหลังให้หน่อยเพื่อน ดามี่ดูหลังนิดนึง นี่ไปแล้วครับทุกท่าน
เขาก็จะ
ไปแล้วครับเขากลับทางนี้เออ
กลับทางนี้นะ กลับภูพาน
ดูดูท้ายท้ายรถให้เขา นะไปแล้วครับนี่ ไปแล้วครับรับตัวกลับ นะครับนี่ นะครับเพื่อน ไปเลย อย่ากลับมาอีกไปเลย นะครับเรียบร้อยครับ ส่งแขก นะครับส่งแขกเรียบร้อยครับ นะผมไม่อยากจะพูดครับเดี๋ยวมันอาจจะมีคำพูดที่มันอาจจะ มีปัญหาก็เลยไม่อยากพูดก็คดีอย่างว่านะครับหลายพัน วันนี้ก็ได้รับอิสรภาพ ผมรู้สึกมีความสุข นั่งรอกับเพื่อนฝูงเนี่ยดัมมุ่งดัมมี่เนี่ยนั่งรอกันสี่ชั่วโมงสามชั่วโมงเนี่ยตั้งแต่เช้ายันบ่ายเนี่ย เพื่อรอวินาทีเมื่อกี้เนี่ยครับ เพื่อรอวินาทีเมื่อกี้นี้ที่แม่ลูกเขาได้เจอกันเนี่ยนะครับเมื่อกี้เนี่ยครับ นะครับพี่ชาญชัยก็อยู่อึดมากเลยครับอยู่กับผมยันจนวินาทีสุดท้าย
มาตั้งแต่เช้ามาจากเขาวง ครับผม เดี๋ยวกลับเขาวงอีกวันนี้
นะครับ ซึ่ง
อยากให้ท่านทนายทำคดีให้
ก็ขออานิสงส์ผลบุญส่งให้ทุกท่านเนี่ยนะที่มาช่วยกันเนี่ยให้มีความเจริญในปีใหม่ๆเนี่ย นะฮะ นะครับคดีพวกนี้เป็นคดีที่ค่อนข้างจะโอกาสรอดมักจะน้อย มีแต่คนมีหลายคนในนั้นบอกว่าให้รับสาภาพไปเลยจะได้ติดคุกน้อยๆลง แต่น้องเขายืนยันความบริสุทธิ์ของเขาว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำไม่ได้รู้เรื่อง จนวันนี้เนี่ยนะครับเขา ได้ออกมาแล้ว นะครับ นะเขาได้ออกมาแล้วนะครับเขาได้ออกมาแล้วเมื่อกี้ท่านเห็นไหมครับ ใครยังไม่เห็นนะครับให้ย้อนกลับไปดูตอนต้นๆนะฮะ ใครยังไม่เห็นไปดูตอนต้นๆนะครับ นี่ภาพที่ครอบครัวเขากอดกันร้องไห้เมื่อกี้นี้ผมก็ดีใจตามไปด้วย รู้สึกมีความสุขคืนนี้ผมคงจะนอนฝันดี นะครับสู้คดีมาสิบสี่เดือนครับทุกท่าน สิบสี่เดือนที่เขาต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในนี้ คำถามต่อมาคือใครจะเยียวยาชดใช้เขา นะครับคำถามต่อมาใครจะเยียวยาชดใช้เขา แต่ผมก็ยังหวั่นใจในเรื่องชั้นอุทธรณ์อยู่ครับทุกท่าน เด็กอายุสามขวบห่างแม่มาประมาณสิบสี่เดือน เมื่อกี้ออกมาเด็กก็ยังงงๆอยู่ว่าเอ๊ะทำไมแม่เขาผอมลงเมื่อก่อนแม่เขาน้ำหนักเกือบเท่าไหร่นะเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบกว่า
ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณหกสิบ นะฮะน้ำหนักลดไปสิบกิโลเหมือนกันเหมือนกับผมนี่เลย นะฮะ นะครับให้น้องเขากราบเท้าพ่อแม่เขาครับเดี๋ยวเขาคงไปจัดการกันที่บ้าน นะครับผมเป็นเพียงแค่เรือจ้างครับทุกท่านจริงไหมทนายก็เหมือนเรือจ้างอ่ะส่งถึงฝั่งแล้วก็หมดหน้าที่ครับก็กลับไปที่ท่าเรือต่อไป ไปรับผู้โดยสารคนต่อไป นะก็เดี๋ยวดูกันอีกทีว่าจะมีมีอะไรที่ดีๆเกิดขึ้นในชีวิตเขาไหมและรวมทั้งชีวิตของพวกเราบ้าง เราทำความดีแล้วเราก็ขอให้อานิสงส์ผลบุญตรงนี้นะครับส่งให้ทุกท่านที่ ส่งแรงใจแรงเชียร์ ส่งความปรารถนาดีมาให้กับน้องปอย นะครับมีความสุขเช่นเดียวกัน นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขเช่นเดียวกันนะครับ นะตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่ ไม่อยากจะพูดครับนะครับเขาบอกเขาบอกเขาบอกป่าช้า
วัดครับวัด ป่าช้าเก่า
ผมก็ผมก็หวั่นหวั่นเสียวสันหลังอยู่เหมือนกันแต่ว่าไม่เป็นไร นะมาทำความดีเทวดา นะครับไม่ว่าจะเป็นวิญญาณไหนเขาคงจะเห็นอนุโมทนากับผมด้วย เอาอย่างนี้เลยก็แล้วกันไหนๆก็มาทำบุญเนาะ อานิสงส์ผลบุญใดที่ผมได้ทำไปในคราวนี้นะครับขออุทิศให้กับ ดวงวิญญาณสัมภเวสีผู้ตกทุกข์ ที่อยู่ที่ดินตรงนี้นะครับหน้าเรือนจำตรงนี้ให้ได้รับอานิสงส์ผลบุญนี้ไปด้วยกันเลย ถ้าหากท่านอยู่ในความทุกข์ให้พ้นทุกข์ แต่ถ้าหากท่านมีความสุขอยู่แล้ว ก็ให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นแล้วกันแล้วก็อย่ามีเวรซึ่งกันและกันเลยมีสิ่งใดที่ผมล่วงเกินไปในขณะที่อยู่สถานที่นี้นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ นะครับอยู่สถานที่นี้ถ้ามีสิ่งใดที่ผมล่วงเกินไปไม่ว่ากายวาจาใจตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะครับขอขมากรรม ขออโหสิกรรมกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายด้วยนะครับนะฮะทุกท่านครับผมอยู่นานไม่ได้นะครับผมขออนุญาตลงไลฟ์ แล้วใครอยากจะดูตรงนี้ก็ดูแล้วครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับของพี่ชันชัยด้วย ของดัมมี่ด้วย ดัมมี่ไม่ได้ขึ้นไลฟ์ครับเพราะว่าผมห้าม นะครับบอกเดี๋ยวไปก๊อปการบ้านเอา นะฮะนะครับ โอเคนะฮะทุกท่านนะเอาตามนี้นะครับ โอเคนะฮะเอาแค่นี้นะพี่ชันชัย
ครับผม
กลับบ้านเราครับรักรออยู่นะฮะ
ครับ
นะครับขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคนครับสวัสดีท่านทนายด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็เดินทางกลับเขาวงนะครับนะพี่ดามี่
นะครับ